กระเทาน้ำปลานะคะง่ายมากๆพรว,ว่าใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวก็อร่อยนะไม่ต้องใส่ในนูน่นน้ำปลามีรสอูมามิรสเค็มหลายอย่างน,นี่เขาที่เดานอวยชีสเดานี <S <s ่โอ <s> ิสดะนี่น่ากินไหมคะสวัสดีค่ะ เมค,ค่ะดิงค่ะค่ะเมนูต่อไปนะคะเราก็จะทำไก่ทอดน้ำปลาค่ะทำไมถึงเลือกเมนูนี้คือว่าไก่ทอดน้ำปลานะคะสำหรับเด็กน่าจะกินง่ายแต่ว่าน้องดินจันน่ะไม่เคยกินน้ำปลานะคะแล้วก็อีกยาน,นึงค่ะไม่เคยกิน,ข,น,น,นข้าวเหน,นีาานนยวค่ะเนดินจังโมจิโกเมะあの今日からあげ作るんだけどไทยのからあげ食べたことないよね 食べたことない。ないよね。ナンプラーって知ってる。知らない。ナンプラーって知らない。これ何、ナンプラーって言います。ナンプラーのちょっと香り嗅いでみて。どう。うわ。<laughs> おし、お、普通の醤油と違う、ね。全然。そうだね。<laughs> どうですか。いい匂い。うん。えー、っと、日本の醤油と違って、全然違う匂い。<笑><笑>じゃあですね。今から。あの。

เอ๊ะここเนี่ยตัดกันไงไก่ทอดน้ำปลากินครั้งแรกที่ไหนเหรอก็ที่เมืองไทยอะค่ะมีมีไก่ทอดหลายอย่างเนาะไก่ทอดเกลือไก่ทอดหัยใหญ่ไก่ทอดสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างก็เลยจำไม่ได้ว่า ไก่ทอดน้ำปลากินเมื่อไหร่การแรกเมื่อไหร่ค่ะไม่ชอบไก่ทอดไทยค่ะชอบทุกอย่างนะคะไก่ทอดสมุนไพรก็ชอบไก่ทอดขยาวใหญ่ก็ชอบที่ที่ชอบก็คือว่าชอบทานคู่กับข้าวเหนียวเข้ากันสุดๆแล้วก็อีกอย่างอ่ะเบียเบียค่ะขาดไม่ได้เบียค่ะคเลก็ตักคุโซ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 โอเค ไฮโอเคเดชเรากระเทาน้ำปลานะคะง่ายมากๆาพบว่าใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวก็อร่อยนะไม่ต้องใส่เนนุ่นน้ำปลามีรสอูมามิรสเค็มหลายอย่างใช่ไหมคะเลยแค่ตัวเดียวก็อร่อยค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวหมักไก่นะคะที่จะคนกันีนเซนบุเดติดค่ะเ้ ะะง่ายมากเลยค่ะแค่น้ำปลาค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหนึ่งค่ะเพื่อทำให้กลมกล่มค่ะโยกขึ้นเดี๋ยวมาจุ่มกัดิลจ้ะตักอรเนี่ยตักระไโยกมาจุมกัาไซยอันนี้คลุกกับน้ำปลาเสร็จแล้วหมักไว้สัก15นาทีค่ะ ลินชโมงกัได้ยลินัาน้ำปลาเนื้อที่มนมีกลิ่นอมากเลยค่ะฮัลโลัลโหลตนแล้วล้โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะครบ15นาทีแล้วนะคะค่ะเนี่ยลินชานดน อหอมมากหอมมากโอเคหอมมากแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะทอดไก่ค่ะอันเนี้ยใส่แป้งน,นิดเดียวแล้วก็เติมน้ำนิดนึงจ้มีจเดสโนสเตี่ค่ะแป้งใส่นิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้กระเด็งอันนี้สำคัญสำหรับเมไม่ให้กระเด็งน,น้ำมันแล้วก็อันนี้ทอดแล้วก็จะได้มีความกรอบมากกว่า แล้วกับตัวไก่ไม่แห้งเลยค่ะทอดเลยนะคะโอเคเนี่ยค่ะใส่แรงอย่างนี้ได้เลยนี่แหละบุกบุกละโอป้ปัชปัชปบุกบุกปัชปัชบุกบุกเดสให้หมดเลยดีกว่า ไปเลยได้แล้วคะ่ะแต่ว่าไฟรแรงนะคะเนี่ยค่ะเวลาทอดอ่ะไม่ต้องยุ่มกับเขาอันนี้ค่ะแป้งอะ่ะ<อ>มันเคลือบเนื้อไก่บางๆแล้วก็ตอนที่ไม่โดนน้ำมันอะ่ะอร่ชิส,สุดแนะอร่อยสุดแน่หันก็สุ่ยตามีแตงตลอดอร่อยสุดเห็นไหมคะคือไม่กระเด็น ทอดให้เหลืองกรอบเลยค่ะใจะยินหนนะคะไอซี่ซสไอซซอดนี่ปานาน่านะครับป๊ปานาน่านะครับป๊เราทำกวมสะอาดค่ะให้บินจังก็ได้โอโูจิติเตคุาช็อตต่อมาเีย โอเคทอดเสร็จแล้วค่ะสีเหลืองกรอบสีสันสวยงามแล้วค่ะฮายเด็กยากาีิเดสโอมาจ้าเซ่ว้าวอร่อยชิโซอร่อยชิเสร็จแล้วค่ะ ไก่ทอดของเราเสร็จเรียบร yeah. yeah. ้อยแล้วค er ่ะน right yeah. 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 ี่น่ากินไหมคะได้เวลาชิมแล้วค่ะซาจิมิโนจิกันเดสเย้เย้じゃあねあのこれね今日もち米食べるの初めてだよねりん่ดูนจันแก็คือน้องลินจันอะกินข้าวเหนียวครั้งแรกเลยค่ะก็เลยต้องสอนวิธีการกินข้าวเหนียวค่ะให้จามาจาอ่ะเกตุกุ๊ดไ่ก็ใช่そしてね

หลอปนะอร่อยสิอือ <Ooh. S 2> อืออืออร่อยมากอร่อยมากอือดมน้ำปลาหน้าจี๊อร่อยอร่อยชอบกินน้ำปลาค่ะอืออร่อยน้ำปลาอร่อยค่ะอือเน่これと一緒に食べてくださいもちがめにぎにして食べてくださいはい ตอนนี้ต้าวตําどっちがสきうんตุนน๋นเนอตุนอมานาัน้าวมนข้กม้าวนาวมันาวมันข้าวมาานาันขนข้าวันข้นะะาวนขาวมข้ากันขมัามันข้าวเันข้วมัน้าันข้าวนข้าวมัน้าวลน้วมันข้าันข้าวมน้าวมัน้าันข้าวมน้า้าชอักด like, ัดแชร์กันับ้าร้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย,บาย วันก็เจอกันมาไตามาสดเจอกัะใหม่ค่ะชือ่อมักงใจก็เจอกันใหม่ค่ะ